เปิดประตูยืน
ไปคันใครคันมัน
ใครกันมา ก็ ทีละคนไหมนะ
เดี๋ยวจะจอด
ยืนรอไปเลย
เปิดค้างไว้
โทษนะคะเดี๋ยวขอ
น้องจ๋าแฟนคลับครับ
แป๊บนึงนะคะ
ถอยก่อนนะครับ
ตรงนี้นะครับ
ก็ ตัวเล่นกล้องหน่อย
โซ่โซ่โซ่
ก็ ดูได้ดูรถดูอะไรได้ก้มดูก้มดูก่อนเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะ
ได้ไหมเนี่ยเจจูน
อ่ะเดี๋ยว
ให้เขามองกล้องไหม
บายบายขอกล้องนี้หน่อยนะคะหนึ่งค่ะ
เอามุมยาวไหมให้เขามองกล้อง
มุมยาว ขอกล้องนี้ด้วย
เดี๋ยวขอภาพนิ่งนะคะภาพนิ่งกล้องนี้นะคะ
นะคะ หนึ่งสอง เที่ยวที่พี่เสือ อยู่ใช่ไหม
ชมรถ เลิกเลิกนะไม่ได้
รถมันรับ
ไม่
กล้องมันเบี่ยงเป้าหมายตลอด แกล้งเฉยๆไม่ได้คิดอะไร
อะไร
ป้าบี ชัดเจน แล้วจะซูมแล้วเลนตีโค้งมันโอ้โหโอ้โห ตรงนั้นแหละ อุ้ยนี่โทษค่ะ
มาจ้ะพี่
อินเสิร์ตนิดเดียว
ทีละคนเหรอ เริ่ม
ขอกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม โอเค
ขอกล้องนี้อีกทีนะคะหนึ่งสอง
โอเค แป๊บนึงไปถ่ายคู่อีก
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขับกันก่อนนะ ขับก่อนเลยนะ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง โซ่มองกล้องหน่อยค่ะหนึ่งสอง
อินเสิร์ต อยู่ในสงครามนาซีนะ
ไป น้องไบร์ทหนึ่งสอง
โอ้สวยมาก โกเลยสวยมาก พี่ปุ๋ม
ปริศนาธรรมปริศนาธรรม
เข้าเหมือนขับเป็นเลย ฮะ
ปอย
ครอบครัวไปค่ะ พี่ถ่ายให้ไหม
ปอยภาพยังไงครอบครัวไบร์ท
ไป สะพ้ายสะพ้าย
ทำไมจะหาได้ขนาด จับรถแต่ง
คนถอยใช่ไหม
ต้องไปเลยขับรถแล้วล่ะ รีบส่อง ไม่รู้เรื่อง ดูท่าทางจะไม่รู้เรื่อง ใช่
มาพอดีเวลามาก
เดี๋ยวคนฟินดิเดี๋ยวคนฟินดิ
เดี๋ยวว่าเข้าไปยังไม่เห็น
อันยอง ไม่ค่อยชัด
นั่นน่ะเด็กพี่ก็ว่างั้นนะมันมีอะไรมากกว่านี้มั้ย เออมันก็ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
เอาไว้พลางๆ
เดี๋ยวขอความคู่มือหน่อยแต่เรียนรู้
มันก็ไม่รู้หมด
ไม่มันไอ้เนี่ยเบรกเท้าเบรกเท้า
จำ
เบรกมือเท้า ให้มันก่อนเลย
ไม่มี
ที เบรกเท้าล็อกเท้า
ไม่
โซ่หมด
เออ
เดี๋ยวเราก็ได้นั่ง
อะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ